แล้วนะคะ ให้สะกดในรูปแบบอักษรกลางนะคะ ถ้าเรียนกับคัดจีเครือปุ้ยให้แบบนี้นะ ยึดแบบนี้ จะอ่านได้ว่าเยิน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 นะออกเสียงเป็นเหยินใช่ไหมคะ ง่ายไหม แล้วเวลาเขาอ่านเขาว่าเหรินเหรินทำไมต้องเป็นเหรินนะ เพราะบางคนออกเสียงตัวนี้เป็นรอเรือไง มันก็เลยออกเป็นเหรินแต่ความจริงมันคือยอยักษ์รอเรือ อันนี้เทียบเสียงที่ใกล้ที่สุดแล้วออกเสียงเป็นเหรินนะคะออกเสียงได้ไหม อีเออร์ซันเหรินโอเคนะคะ วิธีการประกอบร่างง่ายเลย จู้อิน อ่าก็คือเสียงในสะกดคำตัวเนี้ย มันจะเขียนได้สองแบบ เขียนแบบแนวนอนแบบนี้ ถ้าเขียนแบบแนวตั้งก็คือพยัญชนะจะอยู่ข้างบน สระจะอยู่ข้างล่างยูเอินเยินวรรณยุกต์ไปอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางเหยินได้ไหมคะ ถ้าเขียนติ๊กนิดเดียวก็คือเป็นสางแล้วนะ เขียนให้ได้หยางอินแบบนี้นะคะหยางคืออะไรเสียงจัตวา หยางสางชุย จัตวาเอกโทได้เนาะถ้าอิน